บ่เคยไปฟังปราศรัยติ ฮะ ดีใจหลาย เคยเห็นแต่ในโทรทัศน์ เออ อย่าไปเห็นในตู้เย็นเขาขามกแล้วจังซั่นน่ะ เออ เขายังสั่งข่อยอยู่ <laughs> ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอเพ็ญนะครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการ สุขเสมอมัน เสมอมั่นเครืออ่อน กันอยากเปลี่ยนเมืองอุดร เลือกคณิศรเบอร์ พรรค สติเริ่มดีแล้ว เอออย่าก้าวอย่าก้าวก้าวเขายุบแล้ว นะครับแนะนำตัวก่อนผู้บ่คันหูจักกับมีนะครับ ซื้อครูใหญ่ นายอรรถพลบัวพัฒน์ อีแม่มันคือสิเป็นครูตาหน่อย มันคือสิเป็นครูใหญ่ตาหน่อยแท้อายุมันคือบ่กันหลายบ่แม่นจังซัน ตะกี้เป็นครู ซื่อใหญ่ เขาก็เลยเอิ้นครูใหญ่ครูใหญ่มาตลอด แม่นเป็นสร้างเขาก็เอิ้นสร้างใหญ่ แม่นเป็นหมอเขาก็เอิ้นหมอใหญ่ แม่นไปบวชข่อยก็ขังก็มู หลวงพ่อใหญ่ แต่ว่าขันอีพ่ออีแม่อีปู่อีย่าอีตาอียายนี่ฮักคือลูกคือหลานฮักคักฮักแน่เอ็นดูคักเอ็นดูแน่สิเอิ้นว่า นั่นล่ะ ถูกต้องข่อยบ่ได้เว้านี่ผู้เจ้าเว้าเอง ข่อยบ่เถียงจักความไปละ พี่น้องครับ บ่เว้าซีเรียสดอก มือสองสามมือก่อนแต่ละเวทีเพิ่นก็ว่าโอ้ยมีคนมาหมื่นคน มีคนมาสองหมื่นคน ปัดมาเบิ่งหมู่ข่อยนี่ เขาว่าหน่อยเด้ หน่อยบ่เป็นหยัง เพราะว่าไทเฮาอาศัยว่า บ่มีงบดอกสิพาพี่น้องไปหาไปหาหมู่ข่อยเอาหมู่ข่อยมาหาพี่น้องซะไป ไปให้มันครบทุกอำเภอไปให้มันหลายๆตำบลเอาไปพ่อพี่น้องมองเล็กน้อยหาคนกะเว้าสิบคนกะเว้า รับประกันบ่ได้ดอกว่าพี่น้องสิมาหน่อยมาหลาย กางเก้าอี้ไว้ทีละสิบตัว พี่น้องมาตีจะกางเติมจะกางเติมให้มันว่าคนนั่งเต็มเก้าอี้ทีละหมู่ข่อยกางน้อย บ่กล้ากางแค่ละหมื่นคือเพิ่นดอก เอาขาไม่ขึ้น ผู้อื่นสิบ่ยากเอาลงติที่นี่
เดี๋ยวรอพี่ต๋อมเอาลง
เต้ให้พี่ต้อมเอาลงอีกแล้ว แล้วก็สิเอาลงเองละ เออ รับประกันบ่ได้ดอกว่าคนสิมาหน่อยมาหลายแต่ว่ามาหน่อยมาหลายบ่เป็นหยัง แต่ว่ารับประกันได้อย่างเดียวว่าเวทีนี้มีแต่คนสุขภาพดี บ่มีคนป่วย ซองเบิ่งหยังอยู่ล่ะ พิธาล่มแม่บารมีข่อยเนาะล่มหมดทุกคนแล้วเว้ย ถือสายล่มล่มเป็นลาวแล้ว คันแม่นเข่าก็ได้เกี้ยวปวดแอวยอดหมดแล้ว มันล่มเนาะ เออเวทีเฮามีแต่สุขคนสุขภาพดี บ่มีคนป่วย บ่ว่าคนสิป่วยนอนโรงพยาบาลหกเดือน หรือว่าคนป่วยจนว่าเฮ็ดงานบ่ได้และลาออกก่อนหมดวาระสองเดือน บ่มี สุขภาพดีสุคน นี่เพิ่นลาออกนี่เพิ่นชิงความได้เปรียบที่เพิ่นคิดว่าเอ้ยคันชิงลาออกก่อนเดี๋ยวคนอื่นสมัครไม่ทันมีแต่กูกูก็ชนะไปเลยเสียใจ กูจอบไว้นานแล้ว ลาออกยามใดกูพร้อมเสมอมึงมาโลด เออ อย่าสมาคิดว่าจะได้เปรียบหมู่กู เห็นว่าหมู่กูขี้ทุกข์ขี้ยากกันนะ เวทีหมู่ข่อยกันน้อยๆอย่างนี้ละ บ่เฮ็ดใหญ่คือเพิ่นดอก เว้าเทละคนคือเก่าอยู่แหม เฮ็ดเห็นเวทีใหญ่ๆขึ้นไปนั่งนำกันเทละสามสิบคนก็บ่เห็นเว้าพร้อมกันนี่ล่ะ เว้าเทละคนอยู่เว้ย เออบ่ได้ขึ้นหันธรรมยังแล้วก็ว่านะโมพร้อมกันคือว่าคือพระจักเที่ยนี่ล่ะ แม่นบ่ล่ะ ขึ้นทีละคนมันสิเป็นหยังดูดิ บ่ต้องมีคนมายืนเป็นวอลเปเปอร์ยืนข้างหลังนี่นะ บ่ต้องเบิ่งข่อยผู้เดียวนี่รอก็หมู่หมดท่านนี่ก็ได้ด้วยเด้อ มันสิเป็นหยังดูดิ แม่นบ่ เอออุดรนี่ดีโชคดีไทยอุดรนี่โชคดีเด้ วางวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมาเนี่ย แต่บ่ได้ว่าเป็นมหรสพอีกทีเดียวนี่ บ่ได้หาเสียงโดยมหรสพ ก็สิว่าเอาตลกมาเล่นเมืองเพชรทินทอง วันที่สามที่ผ่านมาขอนแก่นก็เลือกตั้งนายกอบจ ข่อยนี่คนขอนแก่นเด้ แต่ว่ามักอุดร อยากเป็นเขยอำเภอเพ็ญ มีบ่แม่เฒ่าน้ำมือนี่คุณสมบัติคุณสมบัติไม่มากมาย มีที่ติดทางดำไหม ไม่ติดธกสนะ นาเยอะไหมนาเยอะไม่ต้องคุยกัน ขี้ข้าน กันสิกาเอาลูกเขยมันไปเอาผู้อื่น เอาลูกเขยไปนอนเว้นเอาข่อย เอาคนขี้ข้านไปไว้ทะเยดแมว ขอนแก่น บ่มีผู้สมัครจากพรรคประชาชน เพราะว่ามีผู้มาคัดเลือกอยู่แห่งบ่ผ่าน นะครับก็เลยว่าเอาเอารอบหน้าเพราะว่าหยังบ่แม่นว่าเอาผู้มาสมัครแล้วส่งผู้ใดก็ได้ คนมาสมัครมีดิครับมาสมัครเพื่อสิขอลงในนามพรรคเฮาแต่ว่าเบิ่งแล้วมันอาจสิไปเฮ็ดงานแล้วอาจสิบ่คล่องบ่แคล่วบ่คือคณิศรอันนี้เลือกกันคักที่บ่มันว่าเลือกว่าเป็นจังหวัดใหญ่ส่งแล้วเป็นตาสนะซื่อๆนี่ถ้าชนะแล้วจะทำงานได้ไหมสิไปนำเฮาบ่ความคิดสิคือกันหมดบ่เพียสิได้พี่คณิศรมานี่บ่แม่นเรื่องธรรมดาคุยกันมาโดนเติบปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณิศรขุรีลังครับได้รับการตกลงเคาะกันภายในแล้วว่าสิส่งลงสสบ่ลงวะข่อยบ่ลงดอกสสลงสสไปคันแม่นได้เป็นแล้วมันซอยพี่น้องได้บ่หลายเว้าซื่อๆครับสสได้เห็นใจเพิ่นเขตบ้านเฮาแม่นบ่ได้อยู่พรรคเดียวกันกับผู้ข่อยก็เห็นใจเพิ่นอยู่ดอกเพราะสสบ่มีงบประมาณในมือที่แม่อำนาจสั่งการอีหยังบ่มีน้ำบ่ไหลไฟบ่สว่างทางบ่สะดวกถนนพี่น้องเป็นหลุมเป็นบ่อไฟบ่ติดดีแล่นไปหาสสสสเฮ็ดหยังบ่ได้ดิครับสสต้องแล่นไปเบิ่งโอ้ถนนเส้นนี้อยู่กับอบตแล่นไปถามอบตท่านนายกท่านนายกมีงบบ่แล่นไปถามพุ่นเทศบาลมีงบบ่แล่นไปถามอบจมีบ่อยู่ในโครงการไปปีนี้คันบ่มีก็แล้วไปหรือว่าคันมีช่องทางก็ไปอภิปรายในสภาเพื่อดึงงบจากส่วนกลางมาลงดังนั้นสสนี่สั่งสั่งบ่ได้นี่เป็นผู้ประสานงานเด้เป็นผู้ประสานงานคณิศรก็ได้ว่าคันอ้ายสิเฮ็ดให้อุดรเจริญอีหลีอ้ายต้องเป็นนายกอบจนี่คือคนที่ตั้งใจจะมาเป็นนายกอบจจะลงนายกอบจปฏิเสธการลงสสบ่แม่นคนที่แพ้เลือกตั้งสสแล้วมาลงนายกอบจได้แม่นบ่อีหลีบ่เอาคนตั้งใจเข้าไปเป็นเอาคนตั้งใจเข้ามาเป็นบัดที่นี่อบจเฮ็ดหยังได้แน่งบประมาณมันมีในมือปี หนึ่งพันสองร้อย ล้านคันอบจ.อุดรแบ่งไปเป็นเงินเดือนครูแน่แบ่งไปเป็นเงินเดือนเจ้าหน้าที่แน่มันมีโรงเรียนสังกัดอบจแบ่งไปเป็นเงินเดือนหมออนามัยแน่ไปแล้วครึ่งนึงแสดงว่าเหลือปีละหกร้อยล้านก็พอได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อันอื่นก็ไปประสานจากหม่องอื่นมาบัดที่นี่ถามว่าอบจซอยอย่างเขาได้แน่นอกจากน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกบัดถนนบางเส้นมันอยู่นับกับอบตเนาะบางเส้นอยู่กับเทศบาลแต่ว่าอันเส้นใหญ่ๆเชื่อมระหว่างอำเภอเนี่ยมันอยู่กับอบจแต่ว่านอกนั้นเฮ็ดหยังได้แน่เอาผมถามก่อนนั่งอยู่นี่ผู้ใดมีตำแหน่งแล้วยกมือขึ้นตำแหน่งเบาหวานตำแหน่งความดันตำแหน่งไขมันตำแหน่งหัวใจตำแหน่งเก้าตำแหน่งสิบมีไปไผเป็นตำแหน่งแล้วยกมือกระดูโอ้ขอบคุณครับผูกหุ่มบ่ล่ะ อืม อืม ธรรมดาละ ข่อยหาแม่เขาทางนี้อยู่ อืม หมู่เจ้าบ่เคยเบิ่งเตียน บอยศิริชัยนกพงศกรนี่หยังไปจั่งซั้น เขาบ่ได้ดอกดาวเรืองจักเที่ยเดะซุมนั้นเขาได้เงินคือบ่เฮ็ดคือเขาให้หมู่ข่อยแหน่ ไปศึกษากฎหมายมาเติบแล้วล่ะ ซุมนี่เอาให้พี่น้องบ่ได้ แต่พี่น้องเอาให้ได้ เฮ็ดเป็นพวงมาแหน่แหมใบเช้าก็ดี พอได้ค่าลูกชิ้น ข่อยสิใช้ตัวดอก ฮะ ข่อยลงไปเปิด คิว อาร์ Code เดี๋ยวนี้ก็ได้
สวัสดีคุณน้ำหมูครับ สวัสดีคุณมุกวิ่งครับ
ข่อยลงไปเปิด คิว อาร์ Code เดี๋ยวนี้ก็ได้
สวัสดีครับ
ว้าย ตัวอย่างที่ดี ตัวอย่างที่ดี ได้อานิสงส์หลายก็เฮ็ดกฐิน เอา ผู้มี ผู้มีตำแหน่งแล้วข่อยถามเนี่ย ผู้เป็นเบาหวานนี่ไปตรวจเบาหวานเดือนจักเทื่อ เดือนละเทื่อ คันไปตรวจเพราะเดือนละสองเทื่อเตรียมยิงแขวใส่น้ำบักพร้าว เดือนละเทื่อ ไปโรงพยาบาลจักโมง ไปหาสแต็กจังตีสิ ไปเอาคิว ตรวจจักโมง ตรวจสามโมง ผลออกจักโมง เที่ยงได้ยาจักโมง หอดเฮียนจักโมง เอ้ย มันเขียนง่วงไว้กับตายน้ำ กูอยู่บ้านเบาหวานกูบ่ขึ้นจักเทียกูขึ้นย้อนกูไปตรวจนี่ล่ะ ถ้าโดนจนเบาหวานกูขึ้น กูเลยบ่เศร้าจักเทียย้อนกูไปตรวจนี่ล่ะ มันสิดีบ่ อันเล็กๆน้อยๆ ซ้ำตรวจเบาวงเบาหวาน ซ้ำตรวจโรคเก้าโรคเก้า ซ้ำตรวจน้ำตอกน้ำตาล ตรวจไขหมอกไขมันนี่ สามารถเฮ็ดได้อยู่โรงพยาบาลใกล้บ้าน โรงพยาบาลใกล้บ้านเฮามีบ่ โรงพยาบาลหยัง อนามัย โรงพยาบาลอนามัย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มีแต่ซุ่มเฒ่าๆเท่านั้นเอิ้นอนามัย ข่อยเอิ้นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เพราะว่าข่อยบ่เฒ่า ซุ่มใดเอิ้นอนามัยเฒ่าเบิด <laughs> เออ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
สวัสดีคุณเหมียวครับ
ขั้นไทเฮาเข้าไปเป็นอบจ.สิค่อยๆรับโอนโรงสิค่อยๆรับโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่เฮาเอิ้นว่าอนามัยละ
สวัสดีคุณกีตาร์ครับคุณน้ำหมูคุณมุกวิ่ง
ที่พร้อมที่เพิ่นสมัครใจอย่างน้อยอำเภอละสองที่ แล้วบ่แม่นว่าอำเภอละสองที่พอเด้ อันใดพร้อมเอาเข้ามาเรื่อยๆเอาเข้ามาเรื่อยซ้ำพี่น้องไปตรวจเบาหวานตรวจความดันตรวจไขมันตรวจน้ำตาลตรวจโรคกอกโรคเก้าเนี่ยไปตรวจอยู่อนามัยไปตรวจอยู่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลได้ ผู้ใดค่าเกินจังไปตรวจ ผู้ใดค่าเกินจังส่งไปโรงพยาบาลใหญ่ดีบ่ดี อย่าไปแง่กันนำหมู่นั้น นอนเอ็ดเอ็ดอาดาดอยู่เก้าอี้ก็ไม่พอพยาบาลก็น่ายากคืออย่างนี้ ก็เข้าใจเพื่อนคนมันหลาย เอาเรื่องแรกอันเดี๋ยวจังใดให้นายกเพิ่นเว้าสู่ฟังนโยบายนี่เอาถามอีกที่นี่ ซื้อน้ำกินไหม ซื้อน้ำกินใช่ไหม เป็นยังไงวันละกี่บาทต่อเฮียน เติบหนึ่งเท่าไหร่สามสิบบาทอยู่ไหม น้ำกินนะร้อยหนึ่งอยู่ไหม ประมาณร้อยหนึ่งแสดงว่าเหมือนเฮียนละสามพันเลยนะซื้อน้ำกินต่อวันน่ะ ยังไม่รวมน้ำอาบนะน่ะ น้ำอาบก็แบบดีเลยมีโคลนหมักผิวมาให้ด้วย สครับผิวเลยสีโอวัลติน เออยามนี้ใครเนี่ยอยู่เดี๋ยวอีกเข้าสิกุมภามีนาเมษาเนี่ย เฮ้ยมีฮอตขี้ถักแท้ ใช่ไหม เออ ตะน้ำอาบกะเท่าใดตะน้ำกินกะเท่าใดตะคาไฟกะใดมันสิดีบ่ถ้าเฮาเฮ็ดน้ำประปาดื่มได้ ค่อยๆให้มันใสไปภายในปีหนึ่งอันใดพร้อมค่อยๆเฮ็ดไปแต่ว่ามันมันสิบ่ได้พร้อมกันหมดดอกว่าเออเรียกคณิศรได้มื้ออื่นมื้อฮื้อน้ำใส คณิศรบ่ได้อาศัยอยู่ในท่อเด้อ ค่อยๆเฮ็ดไปเที่ยละตำบลค่อยๆไปเที่ยหันอำเภอเพ็ญนี่เฮ็ดแล้วที่ทางหน้าบัวนี่ได้แล้วเด้ รอแตะใบประกาศแม่นบ่ครับมันก็ค่อยๆใสไปค่อยๆดีไปคุณภาพมันก็ค่อยๆดีขึ้นมันค่อยๆทางท่อไป อันนี้เฮาลดต้นทุนได้หลาย
ต่อไปสิเป็นเป็นอำเภอเพ็ญมันมาค่ะ
ฮะ
ต่อไปสิเป็นอำเภอเพ็ญน้ำใส
อำเภอเพ็ญน้ำใสก็ค่อยๆเป็นไปทีละตำบล มันต้องมาเบิ่งก่อนอันใดอยู่ในประปาส่วนภูมิภาคอันใดเป็นประปาชุมชนอันใดเฮ็ดได้อยู่ในอำนาจเฮาค่อยๆเฮ็ดไปทีละอัน
ตำบลธาตุค่ะเป็นพวกเป็นมองแรกเลย
ตำบลธาตุก่อนมาบ่อำเภอเพ็ญเอาเอาอำเภอเพ็ญให้มันใสหมดโลดให้มันใสคือพระจันทร์ส่องแจ้งเพ็ญพุ่นน่ะ เออ บาทที่นี่ สิบสองปีที่ผ่านมา กับอีกสี่ปีข้างหน้าพี่น้องเลือกได้บ่ พี่น้องสิเอาคือเก่าหรือพี่น้องสิเอาอันใหม่อยากเปลี่ยนอุดรหรือบ่อยากเปลี่ยน เปลี่ยนบ่เปลี่ยน เลือกบ่เลือก ใจง่ายแถมมันจะฟังไฟผู้เดียวนึง ก็ได้เห็นตัวนายกอยู่ ฮะ เขาศึกษามาแล้ว ผู้นั่งอยู่นี่เรียกบ่ คันนั่งอยู่นี่เลือกเหมือนชนะบ่ ฟัน คนเหมือนอำเภอเพชรมันหลายกว่านี้ เฮ็ดจังใดเฮาจังสิ มีโอกาสเข้าไป ป้ายเฮากับบ่สู่เขา หมู่เจ้าขี่รถมานำทางเห็นป้ายสีแดงสิบป้ายจะเห็นป้ายสีส้มป้ายหนึ่ง เห็นอยู่ไสก็ดูแลซอยกันแน่เด้อ จักหน่อยมันสิได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกอยู่ปัญหายากโพด เออ รถเคียงเสียงกับมีหน่อยก็เขา รถเข้าเจ้าแล่นตะตีหาตะไกบ่คันขันผุนรถซุ่มนี่แล่นบ่คันมามือละคัน เออ หมูเจ้าเป็นนกต่อซอยกันได้บ่ กลับขึ้นไปนี่ไปบอกพี่บอกน้อง บอกเฮี้ยนข้างๆบอกเฮี้ยนข้างหลัง บอกเฮี้ยนข้างหน้าข้ามทางไปบอกเฮี้ยนอื่นพร้อม ผู้ไปวัดไปว่า กะบอกหมู่ นั่งกินข้าวร่วมกันกะบอกหมู่กราบพระโลกกะว่าอีมีนาสิกาเบอร์หนึ่งให้วางสิเด้อ เว้าพื้นคนอยู่เมืองใดก็ให้เว้าถึงเบอร์ใด ซื้อหยัง พักหยัง อย่าหลงเบ้าเก้า เก้าชนบ่แม่นเด้ พักหยัง เบอร์หนึ่ง ซื้อ เออดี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  ที่นี่สติดี เบ้ากลับไปกลับมากับตอบได้เยอะ ขันบรรคู่กับให้เกียรติซีเยอะ เออ มันต้องเปลี่ยนได้ นะครับมันต้องเปลี่ยนได้เพิ่นว่าขุนหารห่าวข้องเมืองจังเฮืองหุง ขั้นแม่นขุนขี่ยาน ขั้นแม่นขุนขี่ข้าน
สวัสดีคุณหนิงครับสวัสดีคุณเหมยทงครับคุณนิวสวัสดีครับ
ข้องบ้าน บ่หุงเฮืองเอา มาฮอดแล้วอยากพ่อไป
สวัสดีคุณพีสวัสดีทุกท่านเลยเนาะนี่เราอยู่กันที่ตลาดนัดอำเภอเพ็ญนะครับ
นี่พระเอกน้อย พระเอกน้อยล่ำเปิดก่อน
วันนี้ก็เป็นเวทีปราศรัย
ต่อไปเปิดสากต่อไปสิได้เซิ้นพระเอกใหญ่
เดี๋ยวให้ชมอ่า
ไปขึ้นก่อน
บรรยากาศกันนิดหนึ่ง
พี่ตอมอ๋อนี่พระเอกน้อย ล่ำแล้ว ต่อไปสิได้พ่อพระเอกใหญ่ พระเอกใหญ่นี่ ดุดัน ห้าวหาญ เว้าขึ้นมาดิบาดปัดบาดปัดพุ่นเด้ข่อยนี่มาเว้าหยอกหมู่เจ้าซื่อๆเว้าหยอกไปตัวเอาแต่ว่าออกไปดีอย่าลืมเด้อย้ำอีหลี ย้ำอีหลีว่า คนหมดอำเภอเพ็ญบ่ได้นั่งอยู่นี่หมดสุคนคนหมดอำเภอเพ็ญบ่ได้มานั่งฟังนำกันสุคน
ขณะนี้คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนก็เดินทางมาถึงเวทีแล้วนะครับ
ต้องไปเว้าสู่กันฟังบอกพี่บอกน้องกลับไปนี่ไปบอกพ่อบอกแม่คันเจ้าบ่เลือกคันเจ้าบ่เลือกเบอร์หนึ่ง ข่อยสิ ข่อยสิเฮ็ดหยังเอา ฮะ ข่อยสิบ่เอาเงินให้เจ้า ให้เจ้าเอาแต่เงินเดือนผู้เฒ่าละ ผู้ใดได้หกร้อยก็เอาซ้ำหกร้อย ผู้ใดได้ซ้ำเจ็ดร้อยก็เอาซ้ำเจ็ดร้อย บ่มีผู้ใดได้ดอกพ่อพันดอกอยู่นี่ ได้ซุ่มได้พ่อพันอย่างนี้ กลับไปบอกลูกบอกหลาน ถ้ามึงไม่เลือกเบอร์หนึ่งกูไม่ปั่นมูลนะ กูไม่ไถ่ออกจากธกสมาให้มึงนะ ให้ซอยกันเลือก เพราะเราอยากเปลี่ยนอุดร อุดรนี่สีประจำจังหวัดอุดรมันสีหยัง สีส้ม พี่น้องหลายคนเพิ่นอาจสิวางสีว่า อุ้ย มันสิชนะได้ติ อุดรนี่มันเมืองหลวงเขาได้เด้ เมืองอุดรเป็นเมืองหลวงของคนรักประชาธิปไตยครับบ่แม่นเมืองหลวงของเจ้านายผู้ใดผู้หนึ่ง ฉะนั้น คนอุดรคือคนรักประชาธิปไตยไม่ใช่คนที่สู้เพื่อนายใหญ่เหนือหัวแค่เพียงคนเดียว มือนี้คันผู้ใดที่คนอุดรเห็นว่าอยู่ในเส้นทางของความเป็นประชาธิปไตยมากกว่า คนอุดรกสิเอาผู้นั้น ดังนั้น ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้เข้าคูหากาเบอร์ กาเบอร์ กาเบอร์ ตัวดีได้กว่าจะบอกกลับไปกลับมาได้ สติให้ดีนะ กาเบอร์ เบอร์ พรรค เบอร์ พรรค ชื่อ ชื่อ พรรค เบอร์ โอ้ยใครอีกสติดี สติดีบ่รู้จักความ อยากเปลี่ยนอุดร เลือกคณิศรเบอร์ เปลี่ยนไม่เปลี่ยน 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 เอาเบาซ้ำนี้ ถ้าพบกับพระเอกใหญ่ครับ ขอบคุณหลายๆ